อ่าสวัสดีครับพบกับไอ้หนุ่มหน้าหวาน <laughs> พบกับไอ้ทิดอึ่งนำดีเศรษฐีนาคราชนะครับวันนี้ทิดอึ่งอยู่ที่ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี แปลงนี้ ข้อดีคือมาติดถนนลาดยาง อ่า เนื้อที่สองร้อยสิบหกตารางวาถมแล้วด้วยเขตชุมชนบ้านเรือนเนี่ย ที่เราจะอยู่ข้างๆบ้านหลังหลังเขียวๆนะเอออันนี้ผมมาจอดกินข้าวก่อน <laughs> ที่ใครก็ไม่รู้ เนี่ยกินข้าวเสร็จก็ลุยงานกันเลยละเออ แปลงเนี้ยข้อดีคือไฟฟ้ามีประปาผ่านหน้าที่ถมแล้วสูงระดับเดียวกับถนนเลย แต่น่าจะแคบไปหน่อยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เกือบเกือบยี่สิบเมตรน่ะ อ่า ลึกด้านลึกเข้าไปนะครับประมาณสี่สิบเมตรเอาง่ายๆสองร้อยสิบหกตารางวา อ่าโฉนดพุดแดงพร้อมโอนด้วย ใครสนใจที่จะมีที่ ไว้ ทำร้านค้าปลูกที่พักอาศัยผมว่าแปลงนี้เหมาะเลยเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปดูกันเนาะ เนี่ยถนนเส้นเนี้ย ไปนี่ก็ไปหมู่บ้านใหญ่ๆตอนนี้จะไป ออกเล้าขวัญได้ ด้านหน้าผมก็จะเป็นก็เรียกอะไรนะ ถนนหมายเลขสามสองสองสุพรรณดอนเจดีย์ผ่าน ข้ามคลองมะขามเท่ามาเออ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี หกแสนห้าจบเลยราคานี้เลยอ่า ไม่น่าผิดพลาดนะราคาเพราะว่าจะจำตัวเลขสับสน <laughs> ไม่ผิดเพราะจดมา <laughs> ใครต้องการที่ ปลูกบ้านทำร้านค้าทำกิจการส่วนตัวแปลงนี้เหมาะอ่า บางคนบอกเฮ้ย สองงานกว่าเนี่ยราคาสูงไปอันนี้มาถมแล้ว แล้วก็ท่านลองมาดูก่อนเอออย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ อย่าเพิ่งตกใจไปอ่า มีนะครับที่ เนื้อที่ประมาณนี้ราคาถูกๆก็มีแต่ บอกไว้ก่อนเลยหนึ่ง ถนนลูกรังไฟฟ้าประปายังไม่ถึงแต่แปลงนี้ถึงครบหมดแล้ว ปลูกบ้านได้เลยอ่า แล้วเพื่อนบ้านข้างๆนิสัยดีด้วยอ่าเพราะว่าเมื่อกี้นี้เข้าไปขอข้าวกิน <laughs> นี่นี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเออต้องระวังหน่อย อ่ะ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าหน้าที่เลยดีกว่า เพราะว่ามันเดินไปจากนี้ไปอีกประมาณสักสี่สิบเมตรก็ถึงแล้วไปดูด้วยกันพอรถมาเดี๋ยวหลบรถด้วย เนี่ยเดินเลาะมาอ่าเพราะว่า จะได้มีที่อะไรอะไรรถเราจะได้หลบเพื่อนเพื่อนเพื่อนใช้ในการเดินทางกันไม่ใช่จะจอดคันเดียวเต็มถนนเงี้ยไม่เอา เออเนี่ยเห็นไหมดูดูฝนฟ้าเป็นไงเดี๋ยวจะตกอีกแล้ว แต่ไม่ต้องกลัวแปลงนี้น้ำไม่ท่วมบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันสูงสูงระดับเดียวกับถนนเลยและสูงกว่า อ่าเพื่อนบ้านที่เป็นทำทุ่งนาด้วยอ่า เมื่อกี้ลุงแกก็มาตัดหญ้าตรงในนาแกแปลงเนี้ยเออ โฉนดคุดแดงเนี่ยพร้อมโอนนะหกแสนห้าเนี่ย ใครสนใจก็นัดหมายเข้ามา นัดหมายล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับเพราะว่า อ่าจะได้เตรียมตัวมารับท่าน เนาะนี่ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น <laughs> ไปนี่ดูรอยเขาตัดหญ้าไว้ ผมว่าสวยอีกหนึ่งแปลง นู่นถึงเสาโน้น อ่าเพราะว่าอันเนี้ยเขากันแนวถนนไว้เผื่อเขาขยายถนน เราก็สามารถ อะไรก็อะไรอะไม่ต้องไป เกะกะขวางที่เขาอ่านี่ ปื๊ดมาเห็นไหมสูงกว่าเพื่อนบ้านเห็นไหมดูดิ อ่า เป็นเมตรอ่ะ เกือบสองเมตรอ่ะคิดดู ลึกเข้าไป ประมาณสี่สิบเมตร เห็นไหม ถัดไปไม่ได้ขายนะบางคนถามว่าเอ้ยทำไมไม่ขายยกแปลง ถัดไปเนี่ยจากสักนี้ไปถึงบ้านนู้นก็คุณพี่ก็จะมาทำร้านตัดผม อ่าเมื่อวานก็คุยกันอยู่ แกก็มาดูที่แกบอกว่า จะมาทำตอนไหนดีอะไรเงี้ยอ่าไม่เอาไม่เอานะครับ <laughs> พวกกัน พวกกันตอนนี้ <laughs> เผลอนิดเดียวกัดขาพวกซะแล้ว <laughs> เห็นไหมดูเนี่ยนี่ หลักเขต นี่ลุงแกเกือบตัดโดนหลักเขตนะมีหลักปูนอยู่นะ แกไปพักแล้ว บอกกินข้าวก่อนเหนื่อย เห็นไหมดูดู โอ้โห ไม่ต้องกลัวเลย วันนี้ครึ้มๆอากาศครึ้มๆอบอ้าวร้อนๆฝนน่าจะตกเมื่อคืนก็ตกแต่ตรงนี้ตกไม่แรง บ้านที่อื่นก็ตกบ้านบ้านใครฝนตกคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเนาะใครดูคลิปนี้แล้วก็เออบ้านฝนตก คอมเมนต์เข้ามาอ่าบ้านหลังนี้ ทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชเป็นผู้ ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> คุณพี่แกอยู่บ้าน เดี๋ยวค่อยเข้าไปคุย <coughs> เห็นไหมเนี่ยปลูกบ้านปุ๊บ ทำร้านค้าหรือถ้าทำกิจการซ่อมรถจักรยานยนต์ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องตัดหญ้าอุปกรณ์เกษตรโอ้เหมาะแล้วก็เนี่ยมีที่จอดรถให้ด้วยเห็นไหม เออแล้วก็เดินทางไม่ได้ไกลนะครับจาก ดอนเจดีย์เนี่ย ประมาณสักสิบกิโลอ่าถนนสามสองสองถนนสี่เลนสุพรรณดอนเจดีย์เนี่ย สามกิโลกว่าเกือบเกือบสี่กิโลอ่ะอ่า แปลงนี้นัดหมายกันที่ อบตไร่รถก็ได้ เนาะเออท่านจะได้ไม่งง แล้วก็จากกรุงเทพเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักร้อยสิบกิโลโดยประมาณนะไม่ไม่ได้ มากมายไปกว่านั้นอ่า สองร้อยสิบหกตารางวา หกแสนห้า ครุฑแดงพร้อมโอน ท่านใดสนใจก็นัดหมายกันเข้ามา นัดหมายล่วงหน้าสักหนึ่งวันเดี๋ยวทิศอื่นจะมาต้อนรับท่านจะได้ชี้ขอบเขตให้ท่านชม หรือท่านจะมามาชมเองก็ได้อ่า เรื่องราคาถ้าถูกใจ ค่อยว่ากันเนาะเออไม่มาไม่ไม่ยากไม่ยาก ทีมงานนี้ไม่ยากอ่าแต่ยากก็ตอนที่ท่านนัดแล้วไม่มาเนี่ย <laughs> เออ บางคนนัดเป็นครึ่งเดือนเลยพอถึงวันนัด ลืมครับติดงานเออไม่เป็นไรนะครับก็แค่ล่วงหน้าสักหนึ่งวันก็พอเนาะ อ๋อจะได้ มาปรับปรุงมาพัฒนาเรื่อง หญ้าเรื่องอะไรอ่าเผื่อมันรกท่านจะได้มาดูแล้วสบายหูสบายตาเนาะอ่าอันนี้ก็ ผู้รับเหมาเข้ามาตัดหญ้าให้นะครับก็สวยเลยล่ะ อ่ามีหญ้าดีเพราะว่า มันจะได้คุมดินมันได้ไม่ดูแล้ง รกหญ้าดีกว่ารกคนบางทีเขาบอกไว้งั้นเออ แต่รกทิศอื่นไงท่านจะปวดหัวเนาะ ก็ขอฝากด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืมสองร้อยสิบหกตารางวาถมแล้วโฉนดครุฑแดงของโอนหกแสนห้า นัดหมายล่วงหน้าสักหนึ่งวันถ้าเรานี้ไปแล้วครับฝนมาแล้วไปจริงๆ